สวัสดีครับ เล่าเรื่องร้อยตำนานในวันนี้นะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมนิทานได้ฟังนิทานกัน วันนี้เราขอนำเสนอนิทานเรื่อง หมู่บ้านดงดอกคำพลังแห่งความสามัคคีนะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล่าเรื่องร้อยตำนานด้วยนะครับ ถ้าหากท่านพร้อมแล้วก็เชิญไปรับชมคลิปได้เลยครับ หมู่บ้านที่แสนสงบนะครับ ชื่อว่าหมู่บ้านดงดอกคำเป็นดินแดนที่แม่น้ำโขงไหลผ่าน มีหมู่บ้านเล็กชื่อว่าดงดอกคำนะครับ จากที่กล่าวไปแล้วนะครับข้างต้น หมู่บ้านแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ ผู้คนทำนาทำสวน เลี้ยงควาย ใครมีอะไรก็แบ่งกันใช้ ซึ่งมีพ่อใหญ่คำสิงห์นะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านผู้เปี่ยมไปด้วยปัญญา เป็นที่เคารพของชาวบ้าน เพราะคำสอนของเขานะครับ เป็นเหมือนเสาหลักของหมู่บ้าน เย็นวันหนึ่ง เสียงฆ้องดังขึ้นที่ศาลากลางหมู่บ้านนะครับพ่อใหญ่ประกาศเรียกประชุม เอาพี่น้องเฮามาร่วมโตกันเด้อ มีเรื่องสำคัญหลายเรื่องข้อยอยากให้ทุกคนได้ยินได้รับรู้รับทราบ แม่ใหญ่อุ่น สาวใหญ่ใจบุญ หอบตะกร้าผักมาพร้อมพูดขึ้นว่า มีหยังพ่อใหญ่ เห็นเสียงฆ้องดังจังสั้นข่อยกระตกใจ แทบเฮ็ดผักหล่น พ่อใหญ่ขยับหมวก แล้วพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังขึ้นว่า ข่อยเพิ่งได้ข่าวจากบ้านข้างล่างพายุใหญ่กำลังสิมา ทางเฮาแล้วเด้เฮาจะต้องเตรียมรับมือ เพราะว่าลมแรงหลายบ่ฮู้ว่าสิท่วมบ่แต่ถ้าเฮาบ่เตรียมโตบ้านเฮาสิพังเด้อ ชาวบ้านต่างฮือฮา บางคนหน้าซีด บางคนเริ่มซุบซิบ ลุงทิดหมอน คนขยันแต่ดื้อดึง พูดขึ้นเสียงดัง โอ้ยพ่อใหญ่ เรื่องพายุมันก็เรื่องธรรมชาติข่อยก็ต้องเฮ็ดนาของข่อยคือเก่า สิไปเสียเวลาเฮ็ดคันดิน ให้คนเชื่อบ่ไหวดอก บางคนพยักหน้าเห็นด้วย เออว่ะ บ้านไผบ้านมันก็เฮ็ดเอาเอง แต่แม่ใหญ่อุ่นค้านขึ้นว่า ทิดหมอน คันดินบ่เฮ็ดให้แข็งแรง น้ำท่วมสิไหลเข้ามาฮอดทุ่งนาของหมู่บ้านเฮาหมดเด้ อย่าคิดเห็นแต่ตัวเอง ลุงหมอนเถียงขึ้นข่อยสิสร้างของข่อยอยู่แล้ว แต่บ่มีเวลาซอยคนอื่นดอก บรรยากาศเริ่มตึงเครียด คนเฒ่าคนแก่ ถอนหายใจยาว ท่ามกลางความเงียบ เด็กชายแก้ว เด็กน้อยวัย10 ปี ยกมือขึ้น และพูดเสียงใสว่า ลุงหมอน ถ้าลุงบ่ซอยคนอื่น วันหน้าลุงสิลำบากเด้ สิให้ไผซอยลุงในอนาคต ลุงหมอนชะงัก หันไปมองเด็กน้อย เด็กชายแก้วพูดต่อว่าพ่อใหญ่เคยเล่าเรื่องไม้ไผ่หลายลำร่วมกัน ให้ข่อยฟังลมพัดก็บ่ล่มแต่ถ้ามีลำเดียวมันหักง่ายเด้ เสียงชาวบ้านเงียบลงทันที ทุกสายตามองไปที่แก้ว พ่อใหญ่คำสิงยิ้มออกมา บักแก้วเว้ากะถืกเด้ น้อยๆ แต่มันฮู้จักคิด แม่อุ่นลูบหัวเด็กแก้ว อ้าว ฟังไว้เด้อทุกคน คำสอนง่ายๆ แต่มันคือสัจธรรม ลุงหมอนก้มหน้า ก่อนจะถอนหายใจและพูดเสียงดัง เออ จั่งซั้นข้อยกะสิซ่อยพ่อใหญ่เฮ็ดคันดินนาเด้อ คันแทนาของเฮานั่นน่ะ เสียงเฮ็ดดังขึ้นในหมู่บ้าน บรรยากาศกลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง วันรุ่งขึ้น ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านออกมาช่วยกัน ผู้ชายช่วยกันแบกดินทำคันกั้นน้ำ ผู้หญิงช่วยหุงหาอาหารเตรียมเสบียง เด็กๆ ช่วยกันเก็บฟืน กรอกน้ำ เสียงหัวเราะและเพลงพื้นบ้านดังก้องไปทั่วดงดอกคำ ทุกคนลืมความเหนื่อยล้า เพราะรู้ว่ากำลังช่วยชีวิตของกันและกัน พ่อใหญ่เดินตรวจงานแล้วพูดว่า เห็นบ่พี่น้อง เฮ็ดงานนำกัน มันคือความม่วน ความฮัก ความสามัคคีแท้ๆ 3 วันต่อมา ท้องฟ้ามืดครึ้ม ลมแรงจนต้นไม้ลู่ ฝนเทลงมาเหมือนฟ้ารั่ว เสียงลมหวีดหวิว ราวกับผีป่าโหยหวน ฮอดแล้วพายุใหญ่ ทุกคนเข้าเฮือน พ่อใหญ่ตะโกน ทั้งหมู่บ้านปิดประตูหน้าต่าง คันดินที่สร้างด้วยแรงสามัคคี รับน้ำไว้ไม่ให้ท่วมเข้าไปในหมู่บ้าน เฮือนที่เสริมด้วยไม้ไผ่แข็งแรง ก็ทนแรงลมได้ ลุงหมอนยืนมองคันดินแล้วคิดในใจ ดีนะที่ช่วยกันไม่ทำตามใจตัวเอง ถ้าไม่ช่วยกันป่านนี้น้ำคงท่วมหมู่บ้านนี้จมหายไปแล้ว เมื่อพายุสงบลง ฟ้าเปิด เสียงนกร้องกลับมา ทุกคนออกมาจากบ้านเรือน เห็นว่าหมู่บ้านยังอยู่ครบถ้วน ไม่มีบ้านหลังไหนถูกน้ำพัดพาไป พ่อใหญ่คำสิงยืนกลางศาลา พูดด้วยน้ำเสียงปลื้มใจ พี่น้องเห็นแล้วบ่ว่าความสามัคคีมันคือพลังใหญ่ ถ้าเฮาแตกแยกความสามัคคีกัน เห็นแก่ตัว มันก็สิเฮ็ดให้เฮาพังพินาศลง แม่อุ่นยิ้ม พร้อมยื่นข้าวเหนียวให้ทุกคน จำไว้เด้อหมู่บ้านเฮา บ่มีไผอยู่ได้เพียงลำพัง โลกนี้มันต้องพึ่งพากัน เด็กชายแก้วตะโกนเสียงใส พ่อใหญ่ จั่งซั้นต่อไป บ้านเฮาต้องฮักกันหลายๆ เด้อ เสียงหัวเราะและความสุขลั่นไปทั่วดงดอกคำ ข้อคิดเตือนใจ ความสามัคคีทำให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นในบ้านเรา หรือภายในประเทศไทยของเรา ไม่ว่าจะยากเย็นขนาดไหน ถ้าทุกคนช่วยกัน สิ่งดีงามและความเรียบร้อยก็จะเกิดขึ้นในสังคมไทยเรานะครับ และที่สำคัญ น้ำใจคือรากฐานของสังคม ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือนิทานที่หยิบยกมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ